สวัสดีค่ะมาพบกับช่องชาเขียวมะนาว Channel นะคะคลิปนี้ปอจะพามาตัดมะม่วงกวนที่ทำเสร็จเรียบร้อยแล้วนะ เพราะว่าเราจะพร้อมที่จะทำเขาเป็นโลแล้วเป็นม้วนๆเพื่อจะม้วนเก็บใส่กระปุก มาทำกันเลย เราก็จะประมาณเอานะคะ กรีดไปเลย เสร็จเรียบร้อยหนึ่งอัน ตอนนี้เราก็กรีดไปเลยประมาณเอานะทุกคน ประมาณให้เขาพอๆเท่าๆกันอ่ะ เย้ปึ๊บเสร็จ แล้วเราก็จะมาทำเป็นโลแล้วนะ สิ่งที่เราได้ก็คือ เราก็แกะเขาออกมาเลยว่า my god my god นี่ แล้วเราก็จะม้วนเขานะคะทุกคน ค่อยๆม้วนไปเลย เพราะว่ามันใหญ่เกินไปไหม ทำม้วนพอดีพอดีไม่เล็กไม่ใหญ่อะทุกคน แล้วก็ตัดออก เสร็จเรียบร้อยหนึ่งม้วน จึ๊บจึ๊บจึ๊บ แล้วก็ทำอีกค่ะ เหมือนเดิม ม้วนเข้าไปเลยค่ะทุกคน ก็ไม่เล็กไม่ใหญ่อะเนาะไม่เล็กไม่ใหญ่หรอกเนาะนี่เนาะ เสร็จเรียบร้อย แล้วเราก็มาทำอีกนะคะทุกคน แกะเขาออกมาเลย แกะตามที่รอยที่เรากรีดนะคะทุกคน แล้วก็มาม้วนนะคะ ม้วนตามเหมือนเดิม อุ้ยไปโดนถุงที่ขาด ม้วนไม่สวย ต้องเอาออกมาใหม่ เมียวเมียว ร้องทำไมลูก ร้องทำไมคะ ร้องทำไมนนข้าวหนูอ่ะอยู่ในถาดนน เสร็จแล้ว ข้าวอยู่ในถาดนะคะ ได้อีกแล้ว แล้วก็มาอีกค่ะทุกคน ม้วนตามเดิมนะคะม้วนม้วนเหมือนเดิม รู้สึกว่าเราจะกลิ้งครบ4รอบอะเราก็ตัดเลย เทหนาบ้างบางบ้าง <laughs> โลก็เลยไม่เท่ากัน โลเล็กโลใหญ่ ทุกคน ถ้าทำขายก็คงต้องชั่งน้ำหนักเอาอะถ้าทำเป็นชิ้นก็คงไม่ได้อะไรเลย <laughs> ต้องชั่งน้ำหนักเป็นกิโล แล้วต่อนะคะ เย้ เหมาะที่จะให้เขาขายในราคาแพงๆนะทุกคน เพราะว่าทำยากมากจะบอกให้ ไม่ใช่ยากหรอกคือเขาหลายขั้นตอนน่ะ ไหนจะเอาเขามา ล้างเปลือกแล้วก็มาปอกเปลือกแล้วก็เอาเนื้อเขามาปั่นปั่นเสร็จแล้วเอามากวนในไฟอ่อนๆเรื่อยๆจน1 ชั่วโมง2 ชั่วโมงอะทุกคนงวดงวดแล้วค่อยเอามาตากอีกวันถัดไปอะทุกคน หน้าตาก็น่าทานอยู่นะ ที่เขายับยุยี่รู้ไหมเพราะอะไร วันนั้นฝนตก ตากไปด้วยเอาเข้าร่มไปด้วย ตากไปด้วยเอาเข้าร่มไปด้วย ทีเนี้ยพลาสติกที่เรารองเขาก็ย่น <laughs> เขาก็เลยไม่เรียบให้โลนี้โลใหญ่มาก <laughs> โลใหญ่มากๆเลย โลเล็กบางๆโลที่สองอ้วน <laughs> ไม่สม่ำเสมอ เย้ เสร็จเรียบร้อยตัวเนี้ย ทุกคน <laughs> สวยมั่งไม่สวยมั่ง <laughs> ทุกคนเอ๋ย ไม่เท่ากันเลย สายตาไม่ดี <laughs> สั้นมั่งใหญ่มั่งยาวมั่ง <laughs> ตัดไม่เท่ากันเลย เย่เย่เย่ แล้วก็ทำเป็นเหมือนกัน มะม่วงกวน โลอ้วนมากๆเลย โลใหญ่มาก เสร็จแล้วทุกคน มะม่วงกวนนะคะ ไม่ต้องใส่น้ำตาลไม่ต้องใส่แป้งนะทุกคน แค่นำเขามาปอกเปลือกล้างแล้วก็ปอกเปลือกแล้วก็เอาเนื้อเข้าไปปั่นนะ เอาเนื้อเข้าไปปั่นเสร็จก็ให้เขาเย็นแล้วก็เอาไปตากนะคะ ทุกคนตากอยู่ที่1แดดหรือ2แดดแล้วแต่แดดจะจ้าไม่จ้านะ นี่เขาแห้งแล้วเขาแห้งแล้วก็เลยเอามาทำเขาเป็นโรลเก็บ คือกะว่าจะไม่เก็บหรอกคือเราจะสะสมไปเรื่อยๆถ้าให้เป็นกิโลเราเพิ่งจะส่งไปให้ลูก ทานที่กรุงเทพ ส่วนเศษตัวนี้เราจะกินเองนะ เพราะว่าเศษขอบเขาอะตรงวงกลมอะเราก็จะตัดเศษเขาออก คลิปนี้ยังไงกับปอก็ขอฝากกดไลค์กดแชร์นะคะ ท่านไหนที่ยังไม่กดติดตามรบกวนกดติดตามให้อาเปาเพื่อเป็นกำลังใจให้อาเปาทำในคลิปต่อๆไปด้วยนะคะ คลิปนี้ลาไปก่อนแล้วนะ จะไปชิมมะม่วงกวนสูตรอาเปา บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ